เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วงบรรยายธรรมให้โยมทำสมาธิ ใช้เวลาสักสิบนาที อย่างน้อยเราก็จะได้สวดมนต์ไหว้พระ ทำจิตให้สงบ เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ความสงบของจิต ถ้าข้างในมันมีความสงบ ไม่มีสิ่งรบกวนแล้วมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันมองอะไรชัดเจน เกิดสติเกิดปัญญา ชีวิตคนเราเนี่ย ถ้ามีสติมีปัญญามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สามารถจัดการ แก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะพูดหัวข้อธรรมะที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง พุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องธรรมชาติ กับการดำรงชีวิตของชาวโลก ท่านเปรียบเทียบ เมฆ บนท้องฟ้าเนี่ย เปรียบเทียบกับมนุษย์ กับคนในโลกเรา มีแค่สี่จำพวก ซึ่งคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ย พยายามใช้สิ่งที่ใกล้ตัว ที่ทุกคนมองเห็นแล้วอธิบายแล้วเข้าใจได้ง่าย เพราะอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย มันจะเข้าถึงความจริง ที่พุทธเจ้าเปรียบเทียบ เมฆ ฝนเวลามันจะตกเนี่ย มันก็จะมีลมมีพายุมีเมฆพัดมีฟ้าร้องฟ้าผ่าคำราม ท่านเปรียบเทียบกับมันมนุษย์ สี่ประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือ เมฆ ที่ร้อง คำราม ดูเหมือนฝนจะตกบ่งบอกว่าฝนจะตก เป็นที่หวังของชาวโลกของเกษตร ว่าจะได้ ฝนฟ้า มาช่วยทำให้ความสดชื่น กับบ้าน กับที่อยู่อาศัย คือทำให้มีความหวัง แต่เปรียบเทียบเหมือนกับ ฟ้าเนี่ยร้อง แต่ฝนไม่ตก คนประเภทที่หนึ่ง ท่านเปรียบเหมือนคนที่ พูดรู้เรื่องทุกเรื่อง คิดทุกเรื่องอยากจะทำทุกเรื่อง มีโครงการทุกเรื่อง แต่ไม่ทำ อยาก ชีวิตมีแต่ความอยาก ชีวิตอยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อยากมีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สรุปสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง ชีวิตมีแต่ความอยากนำหน้า อยากให้ชีวิตมีความสุข อยากให้ครอบครัวมีความสุข อยากให้สังคมมีความสุข แต่ไม่ลงมือปฏิบัติ คนอยากให้ชีวิตอยู่ดีมีความสุข ห่างไกลจากความทุกข์ แต่ความดีงามไม่เคยทำ อยากให้ร่างกายนี่แข็งแรง สุขภาพร่างกายสมบูรณ์ อายุยืนยาว แต่การปฏิบัติมันขัดกับคำพูด ถึงเวลากินก็ไม่กิน ถึงเวลานอนก็ไม่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ชีวิตคนเราจะดีหรือไม่ดี จะอายุยืนหรืออายุสั้น ไม่อยู่ที่คำพูด อยู่ที่การปฏิบัติและการลงมือกระทำ ท่านถึงเปรียบเทียบคนประเภทแรก พูดทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่อง แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย รู้ทุกอย่าง แต่ไม่สามารถกระทำได้ คือได้แต่พูด แต่ทำไม่เป็น เหมือนฝนน่ะ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าคำราม ให้ความหวัง แต่ฝนไม่ตก นี่คือประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สอง ฝนตก แต่ไม่แสดงอาการอะไรเลย ไม่ได้บอกลางบอก นึกอยากตกก็ตก จะเตรียมตัวไม่ทัน รองรับน้ำฝนไม่ทัน ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับคนนะ คนประเภทนี้จะไม่พูดมาก ถึงเวลาทำทำเลย เขาจะมีแผนอยู่ในใจของเขา ลำดับขั้นตอนในการดำเนินงานในการดำเนินชีวิต ถ้าตราบใดที่สิ่งที่เขาได้คิด ได้ตั้งความหวังเอาไว้ไม่สำเร็จ เขาจะไม่พูด นี่แหละคือลักษณะของบัณฑิต ทุกสิ่งทุกอย่างต้องลงมือปฏิบัติให้ปรากฏเห็นชัดเจน คนประเภทนี้ถึงเวลาทำทำเลย ถ้าเปรียบเทียบมันก็ฝนน่ะ ไม่แสดงอาการ ไม่บอกสัญญาณเลย ว่าฝนจะตก ถึงเวลาตกตกเลย ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย คนเราก็เหมือนกัน อยู่ในครอบครัวเราเนี่ย เรามีลูกสามคนห้าคนญาติพี่น้อง บางคนก็พูดเก่งเหลือเกิน รู้ทุกเรื่อง ใครพูดอะไร ใครทำอะไรรู้ทุกเรื่อง แต่ไม่ได้ดีสักเรื่อง ตกทำตัวเหมือนเป็ดนะ เป็ดน้ำก็ว่ายได้ บินก็บินได้แต่บินไม่สูง ขันก็ขันได้ แต่เสียงไม่เพราะ เปรียบเหมือนคนรู้ทุกเรื่อง แต่ไม่สำเร็จสักเรื่อง พุทธเจ้าบอกชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องนะ เอาเรื่องที่เราถนัดเนี่ย ถนัดเรื่องไหน หน้าที่การงานอะไร ทำสิ่งนั้นให้สมบูรณ์ทำให้เต็มที่ให้เกิดความชำนาญ แล้วผลงานมันจะออกมาดีเอง ต้องอะไรเรา กับลูกเรา ญาติพี่น้องเรา คนไหนมันถนัดเรื่องไหนก็ปล่อยให้ทำเรื่องนั้นไป เพราะทุกคน สติปัญญาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือ ต้องเกิดความทักษะในหน้าที่การงานที่เราทำ ท่านถึงเปรียบเทียบเหมือนกับ คนประเภทที่สอง ไม่พูดมากถึงเวลาทำทำเลย เหมือนฝนนะ ไม่ได้บอกลาง ว่าจะตก ถึงเวลา ตกเลย นี่คือคนประเภทที่สอง คนประเภทที่สาม พูดก็ไม่พูด ทำก็ไม่ทำ ใครจะพูดจะทำอะไรก็เฉยๆรับรู้รับทราบ เก็บข้อมูลแล้วก็นิ่ง พ่อแม่จะบอกสอน ไม่โต้เถียง ไม่โต้แย้ง รับรู้รับทราบ นิ่งเฉย ไม่ทำ เปรียบเทียบเหมือนกับคน ที่ไม่เอาอะไรสักอย่าง คนประเภทนี้พุทธเจ้าบอกว่าเกิดมาเสียเวลา ที่ได้โอกาสมาเป็นมนุษย์ ก็อย่าลืมว่าการเกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่เรื่องง่าย ได้โอกาสได้เวลาแล้วนะปล่อยโอกาสเวลาของเราเนี่ย เสียไปแต่ละวันแต่ละวัน พุทธเจ้าบอกเป็นโมฆะ ชีวิตที่ว่างเปล่า ความดีไม่ปรากฏ ถึงการถึงเวลาก็สิ้นอายุไขไป ไม่ได้ทิ้งความดีให้คนรุ่นหลังอะ ระลึกนึกถึง ได้กระทำความดีอะไรไว้บ้าง เผาเสร็จก็จบกันเจ็ดวันเขาก็ลืมแล้ว คนประเภทนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไร คือตนเองก็ไม่ได้ประโยชน์สังคมก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเขา พ่อแม่ก็ไม่ได้ประโยชน์จากเขา คือไม่ได้สร้างประโยชน์เลย คนประเภทนี้ไม่พูดไม่ทำเปรียบเหมือนกับฝนน่ะ ร้องก็ไม่ร้อง ตกก็ไม่ตกแห้งแล้ง เหมือนประเทศบางประเทศ สามปีห้าปีฝนไม่เคยตก เปรียบเหมือนกับชีวิตคนเราที่มัน ขาดความดีงามที่จะมาหล่อเลี้ยงให้ชีวิตมันดีขึ้น เอาความดีมาหล่อเลี้ยงให้ทำชีวิตมีคุณค่ามีประโยชน์เป็นเครื่องประดับกายประดับใจ นี่คือคนประเภทที่สองไม่พูดไม่ทำ เหมือนกับฝน ร้องก็ไม่ร้องคำรามก็ไม่คำรามตกก็ไม่ตก ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับชาวโลก ประเภทสุดท้าย ฝนที่ ถึงเวลาก็ตกต้องตามฤดูกาล บ่งบอกสัญญาณว่าขณะนี้จะเข้าเวลาฤดูฝน ให้ชาวเกษตรเตรียมตัว จะปลูกจะไถจะหว่านจะดำอะไรก็ให้เตรียมตัว ถึงเวลาก็ตกต้องตามฤดูกาล เปรียบเสมือนกับคนที่ มีความรู้มีความสามารถ ถึงเวลาก็บอกแผนการงาน ว่าจะทำสิ่งนี้สิ่งนี้กำหนดเป้าหมายชัดเจนถึงเวลาสำเร็จ เปรียบเหมือนกับลูก กำหนดตารางเวลาของตัวเองชัดเจนเป้าหมายชัดเจนบอกพ่อแม่ สามปีห้าปี สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นในบ้าน สามปีห้าปี ครอบครัวต้องดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างให้ความหวัง พ่อแม่ก็มีความหวัง ญาติพี่น้องก็มีความหวังสังคมก็มีความหวัง ถึงเวลาทำถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏ พ่อแม่ไม่ต้องบอกต้องสอน มองตาก็รู้ใจ นี่เขาเรียกว่าคน ที่มีบุญวาสนา มาเกิดในครอบครัว นำแต่สิ่งดีงามมาให้พ่อแม่พ่อแม่นี่สบายกายสบายใจ เป็นลูกของใคร พ่อแม่คนนั้นก็เย็น กายเย็นใจ เป็นสามีภรรยาใครก็ทำให้สามีภรรยาคนนั้นมีแต่ความสุข ไม่ต้องพูดมาถึงเวลาทำทำเลย บอกว่าจะทำอะไรถึงเวลาก็สำเร็จ เปรียบเหมือนกับฝน ตกถูกต้องตามฤดูกาล ให้ความหวังและความหวังก็สมหวัง เปรียบเหมือนกับลูกนะ รับปากพ่อแม่ว่าสิ่งนี้สิ่งนี้จะต้องปรากฏเกิดขึ้น สิ่งไหนไม่ดีจะละเลิกไม่กระทำ พ่อแม่มีความหวัง แล้วก็ทำอย่างที่รับปาก พ่อแม่ก็มีความสุข เปรียบเหมือนกับฝน ตั้งเขาเมฆ ดำมา ทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่า มีความหวัง คลายร้อน ได้น้ำฝน ให้ความสดชื่น ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน คนเราที่มีความรู้มีความสามารถมีสติมีปัญญาแล้วนะ มุ่งหวังอะไร ก็มุ่งมั่นทำจริงนะ คนเราถ้าทำจริงเอาจริงใจไม่ท้อไม่เบื่อหน่าย มุ่งมั่นมุมานะแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างสมหวังหมด แต่ถ้าคนเราจะทำอะไรไม่จริงจัง ทำครึ่งครึ่งกลางกลาง รู้ทุกเรื่องแต่ทำไม่ได้ดีสักเรื่อง คิดปรารถนาอะไรก็ไม่สำเร็จ ศึกษาทุกเรื่อง แต่ศึกษาครึ่งครึ่งกลางกลาง อะไรที่มันทำครึ่งครึ่งกลางกลางทำให้เสียเวลา ไปเรียนรู้ทุกเรื่องแต่ไม่ได้ดีสักเรื่อง ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าบอกชีวิตคนเราจะประสบผลสำเร็จในชีวิต สิ่งสำคัญที่สุดคือ ใจมันต้องสำคัญ ใจมันต้องมุ่งมั่นแน่วแน่ต่อเป้าหมายก่อน เมื่อมุ่งมั่นแล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติ ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความรอบคอบ คือไม่ท้อเบื่อหน่าย ต่อปัญหาอุปสรรคที่มาในระหว่างทาง แก้ไขปัญหาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จ เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราจะมีความสุขความสำเร็จ สมความปรารถนาเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ต้องมีสติ ตัวควบคุม ยับยั้งระมัดระวังอย่าให้ชีวิตเราในถลำไปในฝ่ายที่ไม่ดี ฝ่ายไหนที่ดีก็อย่าปล่อยโอกาสให้มันพลาดไป เปรียบเหมือนกับ ฝนน่ะ ถึงการถึงเวลาฤดูกาลเขาตก บุคคลที่ฉลาดก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ถึงเวลา ฝนตกต้องมีน้ำในโอ่งเต็มโอ่ง แต่ถ้าคนไม่เตรียมตัวพร้อม ฝนตก ไม่ได้เตรียม หลังดินก็ไม่ได้เตรียมโอ่งก็ไม่ได้เตรียมหลังคาก็รั่ว เปรียบเหมือนคนเราชีวิตไม่ได้วางแผนอะไรเลย แล้วแต่กรรมมันจะพาไปแล้วแต่เหตุปัจจัยมันจะพาไป ทำให้ชีวิตมันเสียเวลา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือ มุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง ดูแลตัวเองนี่แหละพุทธเจ้าบอกว่าสำคัญที่สุดชีวิตเราเนี่ย ดูแลกายดูแลใจของเราเนี่ย กายใจของเราเนี่ยอย่าหวังว่าจะให้ใครมาดูแล ทุกคนต้องดูแลตัวเอง ให้ตัวเองแข็งแรงเพื่อจะได้ดูแลคนอื่น ถ้าเรายังไม่แข็งแรงไม่สามารถดูแลคนอื่นได้แล้วเนี่ย ยาก ที่จะเป็นที่พึ่งที่หวังของบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือ ดูแลกายดูแลใจของตัวเองให้สมบูรณ์ ให้แข็งแรง คนเรากายใจดูแล ดีแล้วเนี่ย มันก็เท่ากับดูแลบุคคลอื่นไปด้วย ถ้ากายใจของเราไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์เนี่ย ก็ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ดูแลคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือ สร้างความสมบูรณ์ให้ทั้งกายและใจของเราเนี่ย เราชีวิตจะอยู่ดีมีความสุขคิดปรารถนาสิ่งใดก็สมหวัง สุขภาพกายก็แข็งแรงสุขภาพจิตใจก็เข้มแข็ง อยู่ในโลกนี้แบบมีความสุข สุดท้ายในพระโมทนาท่านทั้งหลายที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ ให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีงามคิดปรารถนาสิ่งใด ที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร